นี่คือ mod Creeper นะครับน้องๆที่น่าสนใจมากๆภายในเกม Minecraft กันนั่นเองบอกได้คำเดียวทุกคนว่า mod แต่ละตัวทุกคนเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยรวมไปถึง Creeper นะครับน้องๆที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกแหวกตามากๆเลยก่อนเราจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่วิกกันด้วยเอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองแล้วตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่กับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะไปรีวิว Creeper นะทุกคนที่ไม่ใช่ Creeper ธรรมดาแต่ว่าเป็น Creeper นะครับน้องๆที่ถูกอัปเดตเข้ามาภายในเกม Minecraft กันนั่นเองคือแบบเฮ้ยน้องๆครับอะไรมันจะน่าสนใจมากมายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก่อนเราจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่วิกกันด้วยวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้วนั่นก็คือ 24payin.th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน 24pay.in.th ครับและทางร้านนะครับน้องๆมีบริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits ราคาสุดคุ้มแค่เริ่มต้น 10 บาทเท่านั้นครับน้องๆโดยที่ mod ตัวนี้นะครับน้องๆและต้องการเตรียม Creeper ไว้ทั้งหมด2ชุดด้วยกันซึ่งชุดแรกนี้ทุกคนพี่คิดว่าเป็นอะไรที่ easy easy และพี่คิดว่าหลายคนเนี่ยที่จะเคยเห็นมันไปบ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เป็นว่าช่างมันเลยครับน้องๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนกันเองตัวแรกเลยทุกคน Water Creeper ว่ะทุกคนเฮ้ยสวัสดีน้องชายไหนลองระเบิดให้ดูหน่อยสิ ว้าว <laughs> Oh my goodness bro ถามจริงทุกคน <laughs> แล้วเราจะแก้ไขน้ำยังไงล่ะครับน้องๆตัวที่2ครับน้องๆนั่นคือเจ้าตัวไฟ Creeper กันนั่นเองนะฮะไออันนี้พี่คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่ทุกคนโอ้ยร้อนร้อนจัดเลยทุกคน <laughs> แล้วแถวนี้ไม่มีน้ำซะด้วยครับน้องชายแล้วเมื่อกี้มันมีน้ำอ่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าไม่มีน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยแต่ว่าอันนี้มีข้อดีนะทุกคนคือแบบว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าเล่น PVP เนี่ย Creeper ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ player นะครับน้องๆที่วิ่งไล่ตามน้องๆอย่างมากเลยตัวถัดมาครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว Earth Creeper กันนั่นเองนะครับน้องๆเฮ้ยนี่มันเป็นโลก Creeper พี่คิดว่าโอ้ shit <laughs> มาเป็นหินเป็นรูปแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหอารมณ์เหมือนกับว่ามันสร้างประติมากรรมนะครับน้องๆเป็นรูปโลกอะไรประมาณนี้ครับทุกคนให้เราเนี่ยได้ทำการเห็นกันนั่นเองเฮ้ยอันนี้เบเบว่ะทุกคนอันนี้พี่คิดว่าเฉยๆครับน้องๆนี่ตัวนี้ดีกว่าทุกคนเจ้าตัว Air Creeper กันนั่นเองนะฮะสวัสดีน้องชายไหนดูซิว้าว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  oh my god เกือบแล้วทุกคนคือแบบว่าเราเกือบตายแล้วนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นทุกคนเราต้องทำการ set world spawn ไว้ก่อนละกันนะ แค่นี้นะครับน้องๆเราก็รอดพ้นจากพวกมันได้แล้วนะฮะตัวถัดมาทุกคนเป็นเจ้าตัว Electric Creeper นะครับน้องๆน่าจะเป็นสายฟ้านะเนี่ยทุกคนว้าว ว้าวว้าวว้าวพาเราตายได้เลยนะเนี่ยทุกคนตัวถัดมาครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว Light Creeper กันนั่นเองทุกคนอันนี้ก็สายฟ้าป่ะทุกคนใช่ไหมโอ้ shit <laughs> ไม่ใช่สายฟ้าครับน้องๆแต่ว่าเป็นเจ้าตัว glowstone กันนั่นเองนะครับน้องๆเฮ้ยเรามี2ลูกเลยอ่ะทุกคนเป็นรูปโลกแล้วก็รูปเจ้าตัว glowstone กันนั่นเองนะยังเบเบอยู่ทุกคนยัง easy อยู่ครับน้องๆแล้วก็ตัวถัดมาทุกคนเป็นเจ้าตัว Dark Creeper กันนั่นเองนะฮะว้า ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับน้องๆเราเนี่ยโดนเอฟเฟกต์กันนั่นเองนะครับทุกคนถามจริงทุกคนแต่เอาจริงแล้วพี่คิดว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับน้องแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ย PvP กับเพื่อนนะคน creeper ตัวนี้สามารถช่วยเหลือน้องๆได้อย่างแน่นอนนะฮะตัวถัดมาครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว Ice Creeper นะฮะเบเบเลยทุกคนระเบิดมาน่าจะเป็นเหมือง creeper โอ้ยไม่ใช่เหมือง creeper แต่เป็นเหมืองหิมะนะฮะนี่โคตรเจ๋งทุกคนรวมไปถึงนะครับน้องๆเราติด slow down นะทุกคนระดับ 2 ด้วยนั่นเองทุกคนทำให้เราเนี่ยเดินช้าช้ามากๆเลยครับทุกคนตัวถัดมาครับน้องๆนั่นคือตัว Mega Creeper กันนั่นเองนะคนพี่คิดว่าตัวนี้เนี่ยต้องโหดอย่างแน่นอนอู้ oh my god oh my god โอ้ไม่นะทุกคนบ้านแสนสุขของเราครับน้องๆโอ้โหยิ่งโดนลาวาในรูปแบบนี้พี่คิดว่าน่าจะเอวังแน่ๆเลยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะตายแล้วทุกคน <laughs> oh my god โอ้โห อะไรมันจะโหดในรูปแบบนั้นครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวแมกมานะฮะเอ้ยแต่ว่าไม่ไหม้เอาไหม้แล้วว่ะทุกคน ไอเราก็นึกว่ามันจะไม่ไหม้นะครับน้องๆแต่ว่านี้เนี่ยเราทำการปล่อยมันไปก่อนละกันตัวถัดมาครับทุกคนเป็นเจ้าตัวHydrogon เหรอใช่ไหมทุกคนซึ่งตัวนี้พี่ไม่รู้ทุกคนว่ามันคืออะไรนะฮะ Holy shit นี่เป็น creeper ตัวแรกเลยนะครับน้องๆที่มีรัศมีในการระเบิดในรูปแบบนี้ทุกคนตัวอื่นนี่คือแบบว่าทำลายในมุมอื่นๆนะครับน้องๆหรือว่าให้เอฟเฟกต์มาแต่ว่าตัวนี้นะครับทุกคนมีการปล่อยเอฟเฟกต์แบบจริงๆจังๆมากๆเลยนะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยตัวถัดมาครับทุกคนเป็นเจ้าตัว Miner Creeper นะทุกคนซึ่งแน่นอนครับน้องๆว่ามันน่าจะทำการขุดให้กับเราอย่างแน่นอนนะฮะน่าจะขุดนะเนี่ยทุกคนไม่รู้ทุกคนว่ามันขุดในรูปแบบไหนแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรมันเลยนะฮะฮัลโหลโบไหนขออีกลูกหนึ่งนี้ทุกคนดูดิว่ามันจะระขุดยังไง What ตัวถัดมาครับทุกคนเป็นตัวสีม่วงอีเลยยุ้ยยุ้ย oh my god รู้สึกว่ามันจะทำการหลอกลวงเราครับน้องๆ โอ้มีหายไปแล้วก็มีระเบิดออกมาเอ้ยมันหายไปแล้วทุกคน แต่เราไม่รู้เหมือนกันครับน้องๆว่ามันหายไปไหนนะฮะถามจริงทุกคน ถือว่าเป็น creeper อีกหนึ่งตัวนะคนที่น่าสนใจมากๆเลยเรียกง่ายว่ามันเป็นความลับนะครับทุกคนที่เราเนี่ยน่าค้นหามากๆเลยนั่นเอง ตัวถัดมาครับทุกคนเป็นเจ้าตัว firework พี่คิดว่ามันน่าจะจุดพลุอย่างแน่นอนนะฮะนี่จุดไปแล้ว เฮ้ยเป็นหน้า creeper เลยอ่ะน้องชายโอ้โหเราอยากให้น้องๆได้เห็นดูนะฮะนี่เป็นหน้า creeper นะฮะเฮ้ยอันนี้ถือว่าสวยอยู่ทุกคนตัวถัดมาครับน้องๆเป็นตัวคิคุกกี้กันนั่นเองนะฮะเอ้ยโอ้โหกำลังหิวเลยว่านายโอ้โหได้คุกกี้ในรูปแบบนี้พี่คิดว่า mod ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวสุดท้ายครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว rainbow กันนั่นเองนะฮะโอ้ยมันสีมันแปลกๆในรูปแบบนี้อ่ะทุกคนพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นการ random นะครับน้องๆว่าเราเนี่ยจะได้เจ้าตัว creeper ตัวไหนกันมานั่นเองทุกคนบางครั้งนะครับน้องๆอาจจะได้เป็นเจ้าตัวแมกมาก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นได้ตัวเป็น firework อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้กันนั่นเองทุกคนขออีกรอบนึงแล้วกันทุกคนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะลอง2ลูกเลยนะฮะดูดิได้อะไรอุ้ยได้คุกกี้ทุกคนอ่ะรอบนี้ละโอ้ no way ทุกคนโอ้โห เอาแบบตึงๆเลยอะครับน้องชายนี่คือ mod ตัวแรกของเรานะคนที่เกี่ยวกับ creeper กันนั่นเองเดี๋ยวเราไปลองดูตัวที่2กันเลยดีกว่า ต่อมาชุดที่2ครับน้องๆ โดยที่ชุดนี้นะครับทุกคนเรามี creeper ที่น้อยมากๆเลยทุกคนถือว่าไม่เยอะนะทุกคนรอบแรกเนี่ยถือว่าเยอะแล้วก็แบบเป็นอะไรที่ตึงมากๆเลยนั่นเองทุกคนมาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าทุกคนเป็นเจ้าตัว jungle นะฮะทุกคนอู้ เฮ้ยอันนี้ดูเหมือนกับว่าจะรักธรรมชาตินะเนี่ยน้องชายอู้แต่ว่าแรงระเบิดถือว่ามหาศาลมากๆเลยนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัวแรกของเรานะฮะถามจริงทุกคนไม่คิดว่าจะเป็นมิตรกับพี่วิกบ้างเลยอะครับน้องๆ <laughs> นี่เป็นเจ้าตัว bamboo อ่ะทุกคนละแวกนี้ของเรานะครับน้องคือแบบว่า bamboo เนี่ยเยอะมากๆเลยนะสวัสดีนายเอ้ยน้องน่ารักทุกคนคือแบบว่าน้องเดินโยกในรูปแบบนี้ด้วยนะครับน้องๆเผาน้องได้ไหม <laughs> เอ้ยเป็นยังไงล่ะน้องชายโอ้โห damage มันต้องลดอย่างแน่นอนนะครับทุกคนเวลามันโดน damage ในรูปแบบนี้นะฮะทุกคน easy ทุกคนตัวถัดมาครับน้องๆเป็นเจ้าตัว creeper ทะเลทรายกันนั่นเองนะทุกคน oh shit โอ้โห เฮ้ยรอบนี้ถือว่า damage เริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับน้องๆแล้วทำไมผม spawn อยู่ด้านบนวะ ตัวถัดมาครับทุกคนเป็นเจ้าตัวเบสแลนด์เหรอใช่ไหมทุกคนรู้สึกว่าน้องโอ้โหน้องกินอะไรเข้าไปวะเนี่ยทุกคน <laughs> น้องชายกินอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้โห damage ตึงๆทุกคนผมบอกให้แล้วทำไมผมยิ่ง spawn ยิ่งสูงวะ <laughs> รู้สึกว่าตัวนี้ไม่ดีนี่ดีกว่าทุกคนอู้สวัสดีสวัสดีน้องอุ้ยอันนี้เหมือนกับว่าเป็นหลุมศพเลยว่ะทุกคน <laughs> หลุมศพ10มอน12 ไทม์ทุกคน <laughs> เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ แต่การระเบิดของพวกมันนะครับน้องๆมันจะไม่โดนเจ้าตัวบล็อกสีเหลืองและก็สีดำของเราเลยนะฮะตัวถัดมาครับน้องๆเป็นเจ้าตัวนี้โอเค ตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน <laughs> เอ้ยสวัสดีน้องชายเอียงหัวได้หรือเปล่าอ่ะทุกคนอ่ะไม่ได้ก็เผาครับน้องๆ <laughs> คือแบบว่าเราไม่พอใจตัวไหนนะครับน้องๆเราก็ทำการเผาเลยนั่นเองนะครับทุกคนเอ้ยตัวนี้น่ารักทุกคนอันนี้คือแบบว่าเป็นน้องเห็ดอ่ะทุกคนคือว่าน้องเนี่ยมีเห็ดอยู่บนหัวด้วยนั่นเองนะครับน้องๆแต่ดูเหมือนกับว่าน้องเนี่ยน่าจะทำอะไรเราไม่ได้นะถามจริงไม่คิดจะทำอะไรหรอไม่เป็นไรครับน้องชายถ้างั้นเดี๋ยวพี่ทำเองแล้วกันนะ <laughs> โอ้ เกิดเอฟเฟกต์ครับน้องๆโอ้โห แต่ว่าเราเนี่ยตายแล้วเกิดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนทำให้เราเนี่ยไม่โดนเอฟเฟกต์ตัวนั้นกันนั่นเองนะทุกคนรอดตัวไปทุกคนดีว่าเรานะครับน้องๆจะโดน damage กันนั่นเองและชุดนี้นะทุกคนเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับน้องๆที่เราจะมารีวิวกันนะฮะโอ้ น้องโครงกระดูกน้อยเดี๋ยวไหนดูซิอู้ damage ถือว่าตึงอยู่กันนะทุกคนพี่ไม่คิดเหมือนกันครับน้องๆว่า damage เนี่ยมันจะตึงในรูปแบบนี้กันนั่นเองทุกคน set world spawn ใหม่แล้วกันทุกคนไหนดูซิอันนี้เป็นเจ้าตัว dripstone นะครับน้องๆ อุ้ยระเบิดแรงอยู่ทุกคนอันนี้เป็น cave นะครับน้องๆไหนดูซิอุ้ยระเบิดแรงอยู่ทุกคนทำไมตัวหลังๆนี่ถือว่าระเบิดแบบตึงๆเลยนะคนอันนี้เป็น dark oak oh my god <laughs> ซึ่งเจ้าตัว dark oak นะครับน้องๆดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะโดนพิษมันด้วยนะคนทำให้เราเนี่ยตาบอดไปชั่วขณะกันนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ทุกคนอุ้ยน้องน่ารักอะทุกคนพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นมิตรนะทุกคนแต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะเป็นมิตรกับเราสักเท่าไหร่ทุกคนมีแต่ระเบิดเอาระเบิดเอา map เละมากกว่ารอบแรกอีกอะทุกคนรอบแรกนี่ map เราไม่ได้เละมากมายขนาดนี้นะครับน้องๆไหนดูซิน้องบิชเรานะฮะอุ้ยน้องบิชนี่ตัวตึงๆเลยเอ้ยสวัสดี creeper โอ้โห ไม่ใช่ creeper นี่หว่าทุกคน แต่ว่าซอมบี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทุกคน แล้วก็เจ้าตัว Snowy Creeper ทุกคนเฮ้ยน้องชาวล็อกปะเนี่ยทุกคนเฮ้ยน้องน่ารักทุกคนถ้างั้นก็เผาน้องเลย เอ้ยน้องน่ารักไงทุกคนโอ้โหเรียกง่ายว่ามีใครอยากได้เอ็นดูนะฮะทุกคนนี่เราก็ยังเอ็นดูเลย แต่ว่าดูทรงแล้วน้องน่าจะไม่โดน damage หรือเปล่าทุกคนว่าน้องเนี่ยแบบอยู่ในขั้วโลกอะไรประมาณนี้ทุกคนเฮ้ยถามจริงทุกคนโคตรเก่งอ่ะทุกคนโอ้โหและตัวสุดท้ายของเราทุกคนนั่นคือเจ้าตัว Ocean Creeper กันนั่นเองนะครับน้องๆโอ้ยังกับเจ้าตัวแมงกะพรุนเลยอ่ะทุกคนโอ้โหแล้วน้องก็ ถามจริงเดินเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งในรูปแบบนั้นนะครับน้องๆโอ้โหแล้วประเด็นคือเรานี่ต้อง spawn อยู่ด้วยบนนี้ตลอดนะทุกคนพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนว่าเป็นเพราะอะไรนะทุกคนแต่ว่าเนี่ยทุกคนคือ creeper ตัวใหม่นะครับน้องๆที่ถูกอัปเดตเข้ามาภายในเกม Minecraft กันนั่นเองถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่วิกด้วย บ๊ายบา
Out of my mind, but my time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.